ไฟ
คำมันเยอะมากนะทุกคน
ร้อนแรง
ร้อนแรงเป็นคำพิเศษนะครับหรือคำเชื่อมหรือคำสักอย่างหนึ่งที่มันมีอยู่
Adverb นะคะเป็นคำคุณศัพท์
คุณ
คำว่าร้อนแรงเป็นคำคุณศัพท์หรือ adverb นะครับ
วิชาการขึ้นมาทันทีเลย
เอาละครับและนี่คือรายการโอฮาน่าคำต้องเชื่อม และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับผมโอฮาน่า ที่เรากล้าอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราได้ขอเขาไปแล้ว เผื่อใครอะไรจะเม้นด่าจะเม้นแบบ copy content
เราเป็นเด็กที่มีมารยาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับกำลังจะพิมพ์ว่าก๊อปไหมหรือเปล่า หรือก๊อปปี้วางของฝากนักก๊อปหรือเปล่า Control C Control V หรือเปล่าไปดูคลิป คือในคอมเมนต์โอฮาน่าพี่บอกว่าอยากให้โอฮาน่าเล่นคำต้องเชื่อม
อ๋อเล่นดิ
แต่ทีเนี้ยก็เลยอยากจะโทรมาขอก่อนเดี๋ยวหาว่าก๊อปเดี๋ยวหาว่าอะไรมาเม้นด่าอีกไปโพสต์ด่ากันอีก
เฮ้ยพี่ไม่ได้คนแบบนั้น
โอ้พี่วันนั้น up story ด่าพวกผม
เอางี้ได้ไหมล่ะ เล่นตังเลยได้ไหมจะได้มียอดเพิ่มมาทางพี่ด้วย
โอ้ยนั้นขอคำต้องเชื่อมคำต้องห้ามได้พี่
ได้
โอเคครับผมดูคลิปเรียบร้อยแล้วกติกาทุกคนรู้อยู่แล้วถ้าใครยังไม่รู้ไปดูที่ช่องเทพลีลาหรือว่ายกกำลังได้เลยเฮ้ยเขาลงช่องไหนวะ
เทพลีลา
เทพลีลาใช่ไหม
ใช่เปล่า
ยกกำลัง
ยกกำลังได้เลยไปดูได้เลย
เทพลีลา
ต่อก็มั่นใจเลย
ไม่รู้
ยกกำลังยกกำลัง
ช่องไหนที่มีพี่เอกดูเท่านั้นไอ้เหี้ย ต้องอธิบายหมดแล้วกติกาพูดคำนามเท่านั้นนะครับผมที่แข่งมาแล้วมีอู๊ดนี่แหละที่เก่งที่สุด
ใช่
เก่งเนี่ยไปแข่งพร้อมกันอู๊ดสบอลแล้วก็ผม
ใช่ไหม
เทพมาก
สบอลกากอย่างทุเรศไปเลย
โง่ไปเลย
โง่ดังเลยจะไปนั่งสลอน
ดูโบราณ
ไม่คอมเมนต์เลย
เก่าอ่ะ
เราก็เคย
อะไร
อ้วนผอมจอมซนไปแข่งกับพี่เวีย
พี่เวีย
โอ้ยไอ้เหี้ย
วันนี้ผมเป็นกรรมการครับทุกคนให้เก๋นิดนึงความรู้มากขึ้นแล้ว
ไปหมดแล้วนี่หว่า
เป็นอาจารย์ภาษาไทยนะ
มีบิ๊กยังไม่เคยไปใช่ป่ะ
ไอ้บิ๊กไปกูไง
ไปคำต้องเชื่อมอ่ะนะ
เอาคำเชื่อมอย่าง
ไปช่างไปช่าง
ครับอุ้ยแสดงว่านี่มีคนที่ยังไม่เคยเล่น
ยังไม่เคยเลย
แต่ไม่แน่แต่ไม่แน่
รู้จักคำนามไหมครับคำนามคือคนสัตว์สิ่งของนะครับบิ๊กครับ
ครับ
นี่เก่งละเก่งละ
เอาเหรอแค่นี้คือเก่ง
โอเคนะครับผมเริ่มเล่นกันเลยไหม
เริ่มเลย
เราจะแข่งกัน4เกม
4 เกม
แข่งกัน4เกม อู้ครับขอคำนาม1คำครับ
ไอ้ยาวไปเจออีกรอบเขาตบมึงกูไม่ช่วยเลย
กูจะเล่นอย่างนี้แหละ
ชอบ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมไม่อยู่กับครูทอมแล้วผมจะพูดให้เหมือนครูทอมนะครับ ได้ครับสู้กันไปด้วยกัน โอเคครับต้องครับ
แรก เครื่องปริ้น
กระดาษ
หมึก
ดินสอ ปากกา
ยางลบ
ไม้บรรทัด
ตายเลยครับเกมแรกนะครับ ลิปผิดก็ได้อยู่บนโต๊ะ อะไรที่เกิดที่สอง
มึงก็ไม่ต้องพูดเองแต่ก็หมดแล้วกูไม่มีพูดไอ้
เดี๋ยวอันนี้ต้องเริ่มใหม่แล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ป้องตายเมื่อไหร่เราจะเริ่มจากคนถัดไปทันที
ครับ
เราเริ่มจากบิกกี้ครับบิกกี้ครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
แมวเปอร์เซีย
สุนัข กบ
เขียด
แม่น้ำ
ป้องตายแล้วมึงไงป้องตายไปแล้ว
มึง
ไม่เอาไป
อะไรเนี่ยกูก็นึกว่านึกไม่ออกว่ามองหน้าป้องแต่ได้รอยป้อง
ป้องไม่พูดหรอ
มันอีกไกลเลยนั่นน่ะ
เช่นเดิมนะครับถัดไปจะเป็นซาบอนนะครับผมซาบอนครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
ข้าวสาร หม้อหุงข้าว
เฮ้ย ข้าว
ข้าวสาร หม้อหุงข้าว
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
ตอนนี้เหลือสามท่านนะครับผมอู๊ดตะบอลและดิวได้ไปคนหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวไปไต่โง่
เราเริ่มจากถัดไปนะครับผมเริ่มจากดิวนะครับดิวคำนามหนึ่งคำครับ
หมูทอด
น้ำมัน
กระทะ
หยุดค่ะน้ำมันแม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำ น้ำมัน
น้ำมันและแม่น้ำครับครับตายครับผมตายครับ
เฮ้ย
ดวลสองดวล
อะไร
ถัดไปจะเป็นสบอลนะครับผมถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ปิงปอง
เทนนิส
ลูกบอล
แม่ก้อย
แม่ก้อยแม่น้ำค่ะ
ขอเฉลย
แม่น้ำ
แม่ก้อย
ตอนนี้สบอลชนะไป
เฮ้ยเมื่อกี้คุณเพิ่งบอกเขาว่าทุเรศกาดนี่เขาชนะมา เขาลบกัน
มานะ
เก่ง
ได้คะแนนแล้วนะครับ
เก่งนะครับผมแต่ก่อนมาเล่นก็น่าจะปัดละคนละแค่นิดหน่อยนะครับ
เกี่ยว นี่ผลงานอะไร
มาดูที่ส่วนตัวทำไมอ่ะ
โอเคต่อไปเกมที่2เอาไว้ครับถ้าพร้อมแล้วขอคำถามหนึ่งคำครับขอคำถามหนึ่งคำครับ
เป็นอะไรที่เหม็น
ยาสีฟัน
อ่านไปแล้วอ่านไปเลยจังหวะไม่ได้แล้วหนึ่งไปครับ
ยาสีฟัน
สบู่
ตายครับ
สบู่
ตายครับ กติกาเกมนี้
ทำไมอ่ะ
กติกาเกมนี้ครับ
ขอผมไม่รู้กติกาครับ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
แล้วพูดแล้ว
เล่นไปจบไปรอบแล้ว
ไปแล้วคนต่อไปถัดไปจะเริ่มที่ปกป้องนะครับ
ครับผม
ขอคำถามหนึ่งคำครับ
ความสะอาด
มีความ
สกปรก
ตาย สกปรกเป็นคำพิเศษนะครับ
เออ
ต้องมีคำว่า
มีความสะอาดมา
คำว่าความกันจับไปเป็นคำนามได้ครับแต่เกิดมึงจะพูดความก็คือซ้ำครับผม
โอเค
ถัดไปเริ่มที่ดิวนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ไอ้ร้อนหูเลย
ลูกอม
โบตัน
แปรงสีฟัน
ยาสีฟัน
อันครับ
ไม่
ซ้ำกับตัวเองด้วย
คน challenge ด้วยเนี่ย ยาสีฟัน แปรงสีฟัน
เออมึงพูดเองยาสีฟัน
เลยครับก็คือตายด้วยน้ำมือตัวเองครับ
ได้หนึ่งคะแนนไป
ดิวเดอะมีนและปกป้องครับ นะครับปูทีมได้คะแนนก็ทุเล่กันไปนั่งเน่ากันไป ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
คำนามหนึ่งคำครับ
กล้องถ่ายภาพครับ
งานวิดีโอ งานวิดีโอ
เราชอบเออว่ะ
เออทำไมล่ะครับพ่อเป็นฝรั่งเหรอครับ
พ่อใหม่เป็นฝรั่ง
ต่อไปเริ่มที่เดอะมีนะครับคำนามหนึ่งคำครับ
ลูกชิ้นหมู
ลูกอมค่ะ
ลูกอมอุ้ย คุณภาพ คุณภาพ
ลูกอมลูกชิ้นหมู
ผมว่าชนะไปเกมนี้
ผมชนะได้กี่คะแนนครับเนี่ย
ได้1คะแนน
ไม่มีคะแนนนี้เหรอ
บวกกับคะแนนที่ได้
ก็เป็น2คะแนน
คะแนนที่ได้แบบนี้เป็น2คะแนนแล้วแต่ถ้า challenge กันได้3คะแนนนะครับ
โอเคครับ
ถ้าอยากสนุกสนานกับเกม challenge กันด้วยนะครับผม
มันคล้องจองกันเลยมัน challenge ไม่ได้
ก็ลองดูครับผมสปอนยกมือนะครับใครอยาก challenge นะครับ
พวกเราไม่
ยกมือเป็นไหมครับเป็นไหมยกมือเป็นโอเคไม่ต้องสอนนะครับเห็นหน้านึกว่าต้องสอนไง แล้วก็ที่ป้องนะครับไปที่บิ๊กกี้นะครับผมกติกาเริ่มรู้แล้วนะ
ครับผม
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
ขี้ฟัน
จมูก
Challenge นะ challenge
Challenge ยังไงครับคุณดิวครับ
เอาตั้งแต่ไอ้บิ๊กกับพี่ป้องเลย
ขี้ฟัน
ตรงบิ๊กตรงบิ๊กสิ
กับจมูกมันเข้ากันยังไงมันเชื่อมกันยังไง
เข้าตรงไหน ขี้ฟันกับจมูก
ก็ขี้ฟันกระเด็นเข้าจมูกก็ขี้ฟันกระเด็นเข้าจมูก
ไม่มันเหม็น
แต่สองสิ่งนี้คือมันคนละขี้ไงขี้ฟันขี้มูก
ใกล้กันนิดเดียวเอง
เมื่อมีการ challenge แล้วต้องมีการโหวตเกิดขึ้นนะครับทั้งสองคนนี้ไม่มีสิทธิ์โหวตนะครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวขออธิบายหน่อยอธิบายให้ได้มีผลในการโหวตหน่อย
ขี้ฟันกับจมูกมันอยู่ใกล้กันมันมีโอกาสที่จะเดินมาหากันได้ครับเชื่อมโยงกัน
จะไม่เชื่อมึงว่าเดินเลย
กูจะไม่ช่วยเขาเดินเนี่ย
เหมือนหนวดกับปากเงี้ยมันอยู่ใกล้กันมันอาจจะเลื้อยเข้าปากแล้วมันอาจจะเชื่อมโยงกันอ่ะ
ที่แถได้
เกิดมาที่ฟันกูไม่เคยเด้งเข้าจมูก
ถ้าเกิดให้บิ๊กจมูกกับขี้ฟันเชื่อมโยงกันยกมือขึ้นครับ
เสียใจหน่อย
เป็นเอกฉันท์เอกฉันท์ครับผมดิวชนะได้3แต้ม
ถ้าคุณยกกับคุณโดนคนดูด่าแน่
เอาจริงๆด้วยถ้ามึงพูดอ่ะกูจะยกถ้ามึงพูดคำเดียวว่าบิ๊กชอบแคะขี้ฟันเรามาดม กูจะยกให้
มันก็อยู่ใกล้กัน
กูจะยกมือให้
แต่มันดันเดินมาเข้าจมูก
ที่บอกเดินมาจมูกไอ้เนี่ย
และที่มีคำว่าเลื้อยด้วย เลื้อยขึ้นจมูก
ใช้คำศัพท์ไม่ถูก
ตายครับตายครับตายไปจะเริ่มที่
ตาบอล
ตาบอลนะครับผมถ้าพร้อมแล้วคำนามหนึ่งคำ
อุ้ยตะวันเป็นไข้ไม่ได้หัวเนาะ
ก๊อกน้
สั่นว่า
ปากปลา
บาดาล
ำสี่น้
น้ำกับปากน้ำค่ะ
ำก๊อกน้ำสี่น้
โอเคมาอย่างทุเรศทุลังนั่งเน่าต่อไป ครับผมตะบอลเหมือนเดิม อีกแล้วครับผมตะบอลเริ่มแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ำรองเท้า
ตาย แห้งเครื่องแห้งเครื่องแห้ง
กำลังจะพูดถุงเท้าแล้วก่อนมันลืมมาก่อนว่ามันมีเท้าแล้วไงก็เลยไปต่อไม่ได้เลยเมื่อกี้น่าจะเอาตีนนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยแต่ตอนนี้ตุยก่อนครับหมุนไปนะต่อไปครับผมจะเหลืออยู่3ท่านตะบอลดิวและอูได้1คะแนน จะเริ่มที่สุรดิวคิปโกะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
ความเจ็บ
พลาสเตอร์
คลินิก
ฉีดยา
หมอ
พยาบาล
ปอติ๊กตึง
รปภ
ป้อมยาม
ลาบานูน
ซิลิฟู
แกมมี่
RS
สนามหลวงคอนเน็ก
ฉีดยาพยา ยา
ไม่มันเป็นนี่
มันคำ
พยาไง
มันไม่ใช่เสียงมันคือคำว่ายา
จริงจริงฉีดยาก็กิริยาแล้วล่ะ
ฉีดยาก็ไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคผมตอนนี้กรรมการข้างหลังนะครับผมทีมงานได้บอกว่าฉีดยาคือคำกริยานะครับ ไม่ใช่คำนามนะครับผม
ต้องรู้สึกผิดตอนไหนเนี่ย
ตอนนี้นี่แหละ
นี่แหละนี่มันจะแพ้แล้วเนี่ย
อะไรเดี๋ยวตาย
คำผิดนะครับ ต้องขอโทษคนดูด้วยเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ใช่
กูไม่ใช่ครูทอมไอ้เหี้ย โดดเรียนด้วยภาษาไทยอ่ะ เริ่มที่อู๊ดนะครับอู๊ดของนามหนึ่งคำครับ
ทุ่งหญ้า
ผู้หญิง
กระโปรง
โรงเรียน
นักศึกษา
รถเมล์
ตุ๊กตุ๊ก
ถนน
คลอง
มันมีสื่อออกมานิดนึงแล้ว
คลอง คลอง
ถนนเลย คลอง
สปอนชนะไปเกม
กูจะบอกว่าสนามบินเลย คลองไม่มาก่อน
พลาดไปนิดเดียวเอง
กลายเป็นสะคองเลย
โชคดีที่กรรมการหูดีกรรมการมีไหวพริบที่ดีกรรมการหูดีก็เลยจับได้
โอ้ยเยี่ยมชมกรรมการอย่างเดียวเลย
ดีตรงนี้เอง
ไม่ชมคนเล่นเลยเว้ย
ปื้มปิติ ชิบหายแล้ว
กูยังงงอยู่เนี่ย
แล้วมันเหมือนเกมที่สองที่ผ่านมา
แล้วไม่อุปทานหมู่ด้วยไม่ตกไม่พักเลย
จริงจังมาก
คุณนึกว่าฝนตก เกมสุดท้ายนะครับผมเราวัดกันแล้วนะครับผมว่าใครเป็น The Best of คำต้องเชื่อม by โอฮาน่า ครับผมเราจะเริ่มที่คนแรกที่หนึ่งตัวนี้แล้วครับ
ไม่น่าเชื่อ
แต่ถ้าเกิดอยากได้ตีตื้นหรือชนะต้อง challenge นะครับผมเกมนี้
อันนี้ต้องวนกลับไปทางนี้ป่ะครับ
อันนี้ครับผมครับจะพร้อมแล้วขอคำนำหนึ่งคำครับ
กระเป๋า
นักเรียน
เสื้อ
พาลง
แม่บ้าน
กางเกง รองเท้า
สเก็ตบอร์ด
ล้อ
ช้ามากเลย
มาก
ก่อนจะที่แต่ไม่ต้องหายใจมาก่อนสองแรง
เกมสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ ต้องเปื่อยไปเลยครับ นั่งเน่าไปเลยครับ
ต้องไปข้างบนมาเติมสักทีนะมึงเอ้ย
เกมนี้จะเริ่มที่ดิวนะครับดิวถ้าพร้อมแล้ว ขอคำนามหนึ่งคำ
ความดัง
ลำโพง
วิทยุ
ดีเจ
หูฟัง
มาเชล
JBL
Harman Kardon
เดี๋ยวเนี่ย Banana IT
Power Buy
ร้านขายคอมพิวเตอร์ JIB
โอ้ย
คำ
เจ เจซ้ำอ่ะ
ใช่ไหม
อุ้ย
JBL ไงกู JBL
ร้านขายคอมพิวเตอร์ JIB
JBL นะครับ
โทษกูยังพี่ไอ้เหี้ยกูเจ๋เลยร้านขายคอมพิวเตอร์ก็จบแล้วมึงจะมา
เหนือไง
ขออีกทีนึงเลย
สับสอกกูเฉยเลย
มันซ้ำตั้งแต่ DJ แล้ว
ดีเจ
JBL
อ๋อบิ๊กบอกดีเจ
DJ JBL
อุ้ย
ย้อนกลับมาตายที่บิ๊กแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ดิวรอดบิ๊กตาย
โอ้ยพี่เหรอ
พี่บินไม่ได้ตายพี่บิน คนตาย
อ๋อดีเจออกก่อน
ดีเจออกก่อน
อ๋อ พี่ยอดกันนะดูอย่างนี้เขาเรียกว่า พิษ
แต่
ไม่มี
ไม่เล่นให้จบอ่ะ
ลุกขึ้นเต้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมีตัวไปนะครับโอ้โหต้องขอโทษคนดูด้วยว่าเราต้องย้อนกลับมาอย่างนี้
แม่ Inception สัตว์อ่ะ
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรเราคิดทำแค่นี้เอง นะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วผมตั้งใจนะครับคำนำหนึ่งคำครับสวัสดีครับ
เสื้อยืด
นักฟุตบอล
เสื้อ
นักเรียน
เสื้อยืด
โอ้โห อยู่ในเกมนี้นะครับ
เอาเว้ยได้คะแนนแล้วเว้ย
ได้คะแนนแล้วได้คะแนนแล้ว
คนที่หนึ่งคะแนนมีดิวป้อมและพิกกี้
ที่นู่นเขาชิงทุกนัดเลยนะ ได้คะแนนทุกนัด
แล้วได้ challenge ด้วย
แต่ได้แบบว่ามั่วได้แบบ จริงๆไม่เก่งเลย
ช่วย
พิกกี้พร้อมแล้วคำนำหนึ่งคำครับ ตายครับ
อะไรวะไอ้เนี่ย
กูตายเลย
พิกกี้ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
AO Story ครับ
อ้าวนี่กูเฉยเลยจัดอ่ะ
YouTube
Facebook
Twitter
ปากสั่น
IG
รูปภาพ
ตากล้อง
ขาตั้ง
สเลด
น้ำลาย
ลิ้น
ฟัน
เผ็ด
เผ็ดไม่เป็นรสชาตินะครับผม
โอเค
เผ็ดเป็นคำพิเศษถ้าเกิดว่าเผ็ดต้องมีความเผ็ดนะ
แต่นี่ความไปแล้ว
ความไปแล้วด้วยโอ้โหบิ๊กตายอย่างทุเรศอีกแล้ว นะครับต่อไปเป็นรอบชิงนะครับผมไอ้ดิวก็โหดกันนะ ดิวชิงกับปกป้องนะครับผมถ้าพร้อมแล้วปกป้อง
เขาเป็นกรรมการครับ
เป็นคนเดียวคนเดียว รับหนึ่งคำครับ
ไฟ
คำมันเยอะมากนะ
ร้อนแรง
ร้อนแรงเป็นคำพิเศษนะครับหรือคำเชื่อมหรือคำสักอย่างหนึ่งที่มันมีอยู่
Adverb
Adverb
คำคุณศัพท์
คำว่าร้อนแรงเป็นคำคุณศัพท์หรือ adverb นะครับ
มีวิชาการที่มันดีเลย
ดิวตายปกป้องชนะเย้
ไม่ต้องอยู่แล้วหรอรอบด้วย
โอ้โหสุดยอดมากนี่คือเกมสุดท้ายนะครับผมมารวมคะแนนกันว่าใครจะได้เป็น the best of content The best of คำต้องเชื่อม by โอฮาน่านะครับผมไปรวมคะแนนกัน รางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะครับผม
ไม่รางวัลเหรอผลประกาศ
คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับเอาตั้งแต่ไล่แต่ต่ำต้อยที่สุดผู้เล่นที่สุดไปผู้ที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุด
ว่ามันคือกูแน่เลย
ครับผมคนที่ได้1คะแนนนะครับผมมี2ท่านด้วยกันคือเดอะมีและบิ๊กกี้
ได้เลยตอนไหนเนี่ย
เป็นคะแนนแค่ตอนเข้ารอบ3คนเนี่ย
เอารอบต่อมาคนได้2คะแนนคืออูดิโด
ตัวเต็งนี่แหละตัวเต็งนี่แหละ
4คะแนนมี2คนด้วยกันแต่เราจะบอกคนที่1ท่านชนะเลยดีกว่าครับผมคนที่ชนะได้แก่ เดียว
อย่างงงดิอย่างงงไอ้งงดิ
ไม่น่าชนะว่ะไอ้สัปดาห์เนี่ย
ไม่เข้ารอบกับ challenge
ไม่ challenge ดอยบิ๊กเฉย
ส่วนปกป้องตะวันได้4คะแนนนะครับ
ผมความสามารถชนะโดยการเล่นจริง
มันได้ challenge ชนะด้วย มันเก่งไม่เกี่ยวไอ้นี่มันโง่
เก่งนี่ก็เก่งแต่ว่าสู้เขาไม่ได้
โอเคครับผมทั้งหมดฝากผลงานได้เลยครับ
ก็ฝากติดตาม
ช่องเรานี่แหละ
นะครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับติดตามพวกเรากันเยอะๆครับยังไงก็
ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกครับแต่ว่า
โอ้ยมีคนได้ไปล่าทุกคนออกทีวีเนี่ย
ก่อนนะ
อ่ะคนที่ฝากก่อนเลยบิ๊กกี้ครับ
มันเรียกยังไงวะเนี่ย
กูชนะกูก่อนนะ
โอ้ยก่อนโอ้ยก่อน
อ้าว
ฝากเลยครับฝากเลยครับ
ครับผมฝากช่องโอฮาน่าช่องนี้กับร้านอูดิดูพัทด้วยครับ
ครับขอฝากปกป้องครับผมจากช่องโอฮาน่าครับผมแล้วก็ฝากพีเลซี่ครับผมแล้วก็บีซี่มีหลายช่องทางครับมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ
มีครีมขายครีมนี่ใช่ไหม
ก็ขายเสื้อขายหมดแล้วครับขอโทษที
โอ้ยขายดี
กำลังผลิตลายใหม่อยู่ครับผมอยู่ในขั้นตอนการผลิตครับรออดใจหน่อยเดี๋ยวทำให้ครับ
ข่มซะด้วย
บิ๊กกี้ครับ
ฝากช่องโอน่าครับติดตามผลงานทุกคนนะด้วย
ขายอะไรอยู่ขายแมวขายอะไร
ใช่มีแมว
ขายแมวขายแมว
ขายแมวเป็นแมวหันนะบิ๊ก
ไม่ใช่เป็นแมว
เป็นแมว
British Shorthair
เป็นแมวที่ผ่านการเลียนมสดจากไข่บิ๊กมาแล้ว
ไม่ใช่แมวทุกตัวล้างปากหมดแล้วแมวทุกตัวล้างปากหมดแล้ว
แต่เลียแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่คุณบิวแคสเซอรี่ครับขายฝากไอจีด้วยร้านเสื้อครับ
ก็ฝากช่องโอน่านะครับผมแล้วก็ช่องซาบอเก็บกากนะครับผมแล้วก็จะมีครีมพิเทนไว้แล้วก็น้ำพริกตาลูซานะครับผม
ทำเหมือนเป็นหนี้เยอะอะขายยุ่งขายทำนู่นนี่ขยันเยอะ
เยอะ จริงเลยคนเราต้องขยันครับผม
อ้าว
ขอบคุณครับ
ขยันทุกอย่างแต่ไม่ขยันพูด
กูก็นึกว่าจะมีอะไรต่อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีครับฝากครับ
ครับไงฝากช่องโอน่าแล้วก็
ฝากคันเปล่าฝากคันยัง
ฝากเลยครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปหาหมออีก ก็ฝากโอน่าครับแล้วก็บ้านดำโปรดักชั่นแล้วก็มีเดี๋ยวมีคอลเลคชันครับเป็นเสื้อผ้าครับ
มีหมวกมีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วเร็วๆนี้ก็จะมีคอลเลคชันใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับผมแล้วมีขายน็อตด้วยน็อตฮาร์เลย์ที่ไปขโมยเข้ามา
ใช่ไล่ขโมยตามงานฮาร์เลย์ Bike Week ต่างๆ
จุกลม
เฮ้ยมึงเห็นไม่ห้ามเหรอ
อ้าวไอ้ที่ก็กินเป๊ปซี่อยู่
ได้
ดูต้นทางให้ไงไม่พี่นะไม่ถือว่าดูต้นทางด้วย ยืนดูที่ต้นทางไง
ก็อย่าลืมนะผมช่องเอลสตอรี่ ครับผมติดตามได้ที่เพจแล้วก็ทุกช่องทางเลยนะครับผมเออรี่พิมพ์ไปเจอเลยแล้วก็ช็อปฝั่ง
โอสตอ
ครับผม
โอน่าช็อปมีมากมาย
โอน่าช็อปมากมายครับผมจำได้เลย TikTok โอน่าโอน่าก๊อปปี้
ใช่
สติ๊กเกอร์ไลน์มีครับผม
ไอจีได้เลย
แล้วเจอกันใหม่ที่โอน่าคำต้องเชื่อ
ครับครับครับ
ตั้งใจกันใหญ่เลยแหม งั้นตอนนี้กูฝากยาวๆได้เลยนะ
ไม่รู้ผมคัดแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวกูนี่ไงตอนนี้ไงเดี๋ยวกูฝากคนเดียวก็ได้เดี๋ยวไปใส่ตรงข้างหลังแยกก็ได้ ได้ไหมเฮ้ยกูชนะนะเว้ยเพื่อนเฮ้ยกูชนะนะเว้ยเฮ้ยไม่มีใครสนใจกูเลยอ่ะ นี่ไม่อยากให้มันรู้ไหม ไม่น่ามีมึงเป็นเพื่อน
OHANA